สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวิภาเครื่องทั่วไทยช่องการติดต่อนะคะเบอร์โทร0659467028ค่ะหรือ ID ดีไลน์5 9 4 6 7 0 2 8เหมือนกันนะคะมีบริการเก็บเงินไปทางค่ะวันนี้เป็น EP ีที่241นะคะรายการละ2 0 0บาทมาชมพักกันค่ะในการแรกนะคะ ในการที่สองค่ะในการที่สามนะคะ ในกันที่สี่ค่ะกันที่ห้าน,นะคะ การที่หกค่ะในการที่เจ็ดนะคะ กนการที่แปดค่ะดูแลชอบดูแลใช่สนใจทักไลน์มาได้นะคะสุดท้ายนี้ฝากช่องน้องวิปเครื่องทั่วไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ